สวัสดีครับผมพี่โต้งนะครับปัจจุบันเป็นฝ่ายบริหารของบริษัท เอส วาย Connect ไม่ได้จำกัดที่รับไปเกี่ยวกับงานระบบไฟฟ้างานระบบเครื่องปรับอากาศและงานระบบโซลาร์เซลล์ทั้งโรงงานและอุตสาหกรรม
ตามที่แบบว่าทุกคนเคยเห็นแล้วรู้จักก็คือเนี่ยแหละ เอส วาย กับร้านขนตาเดเลลา คือทำงานสายช่างมาก่อน ช่างต่อขนตา ไม่ใช่ช่างไฟฟ้านะ
สาเหตุที่มาเปิดร้านอาหารเนี่ยคืออะไร ไม่กลัวเหนื่อยบ้างเหรอพี่
ถ้าเราเคยทำสิ่งที่เราชอบอะครับความเหนื่อยมันก็จะมองมันจะหายไปแหละสิ่งที่ต้องทำมาทำผมว่ามันก็ success ในระดับนึงแล้วล่ะจนวันนึงเราทำสิ่งที่เราต้องทำละแล้วก็ย้อนกลับมาทำสิ่งที่เราอยากจะทำบ้างก็คือร้านอาหารร้านกาแฟนี่แหละเพราะมันอาจจะเป็นเป็นสิ่งเดียวที่ยังรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะยังทำมันไม่สำเร็จเรามีความพร้อมทุกอย่างแล้วอะเราอยากมาทำให้มันเต็มที่เราก็เลยกลับมาทำร้านอาหารและร้านคาเฟ่นะจะลองนี่แหละ
แล้วพอคิดว่าถึงเวลาสานฝันแล้วก่อนจะเปิดร้านคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ขอพี่อิ๋วให้พี่อิ๋วมาช่วยทำหน่อยมาเสิร์ฟความฝันแล้วหน่อยรู้สึกว่ายังไม่ไม่สำเร็จยังไม่ success อ่ะก็ได้พี่อิ๋วมาช่วยเสิร์ฟความฝันของเรา
เสิร์ฟความฝันของพี่โต้งมากกว่า เราสาย support ไง พี่โต้งก็เป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ความฝันเยอะ จะอยากทำอะไรอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นเหมือนอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าพี่โต้งอยากทำ เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าจะทำยังไงให้แบบว่าทำงานเนี้ยร่วมกัน แล้วก็ไม่กระทบต่องานที่ตัวเองทำอยู่แล้วด้วย มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทของเราที่มาทำร่วมกันบริหารร่วมกัน
สุดท้ายจะได้กะว่าทรมานตัวเองมาทรมานเมียด้วย
เหนื่อยมาก ถ้ารู้ว่าร้านอาหารทำแล้วเหนื่อยขนาดเนี้ยอาจจะแบบเบรก เอ บี เอส ไปแล้วตั้งแต่แรกอะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนะเพราะต่างคนก็ต่างไม่มีประสบการณ์เรื่องร้านอาหารเลย
ถ้ามองในอีกมุมนึงในมุมของความสำเร็จที่เราได้ลงมือทำอ่ะอุ้ยมันว้าวมากอ่ะไม่คิดว่ามันจะปังขนาดเนี้ยเราไม่เคยมีประสบการณ์ร้านอาหารกันมาก่อนเลยเราไม่รู้หรอกว่าทำตรงเนี้ยแล้วมันจะเหนื่อยยังไงขาดอะไรต้องเติมตรงไหนแต่พอมาทำแล้วมันมันทุกวันเลยผลตอบรับที่ได้กลับมาจากลูกค้าจากเสียงรีวิวจากการให้การตอบรับเป็นอย่างดีก็คุ้ม
แล้วชื่อร้านเนี่ยมีที่มาจากอะไรครับ
พี่อิ๋วตั้งพี่อิ๋วตั้งพี่อิ๋วอาจจะชอบชอบกินมั้งก็เลยก็เลยตั้งร้านกิน
ตั้งชื่อง่ายๆให้คนจำง่ายมาที่นี่เพื่ออะไรแล้วเราขายอะไรเสิร์ฟอะไรให้เขาพี่เป็นคนชอบกินมากแล้วพี่ก็คิดว่าคนที่มากินน่ะเวลาที่ถามว่าเอ้ยไปไหนไปไหนจุดประสงค์แรกของการที่จะนัดหมายรวมตัวหรือจะตั้งใจไปร้านอาหารจะต้องหาร้านเพื่อไปกินเขาจะนึกถึงเราก่อน
คอนเซปต์ของร้านเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
คือคนชอบกินเราก็อยากเสิร์ฟอาหารที่เราคิดว่าเราชอบอะที่เราไปเจอมาเพราะเรารับเหมาเราเดินทางไปทั่วประเทศอะเราก็ไปลองกินร้านตามที่ต่างๆตามหัวมุมจังหวัดต่างๆที่คิดว่าแค่อร่อยมากินแล้วก็เราก็เลยกลับมาเสิร์ฟสิ่งเนี้ยมาให้กับร้าน
ตอบโจทย์ในทุกๆวัยเป็นสไตล์ครอบครัวมีเด็กมาได้ผู้ใหญ่มาได้มีทั้งข้าวก๋วยเตี๋ยวอาหารจานด่วนจานเดียวแล้วก็มีเมนูอาหารเสิร์ฟพร้อมครอบครัว
ช่วงกลางวันเนี่ยเราเจาะกลุ่มสำหรับพนักงานออฟฟิศเราเสิร์ฟในพวกอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวที่มันเร็วอร่อยแล้วก็แอร์เย็นสบายและราคาไม่ได้ถือว่าแพงมากเป็นราคามาตรฐานแต่ส่วนช่วงเย็นเราเป็นเป็นร้านของครอบครัวเป็นกับข้าวพื้นบ้านได้แรงบันดาลใจมาจากแม่กับข้าวพอเราจะกินอาหารอันเนี้ยมันต้องกินที่บ้านเราเท่านั้นกินต้องแม่ทำให้กินเท่านั้นนี่แหละมันร้านอาหารก็จะเป็นอีกแบบนึงเราก็เลยออกแบบดีไซน์ทำให้ทุกคนอยากรู้สึกว่าอาหารอย่างอย่างข้าวไข่เจียวโบราณอย่างเงี้ยอย่างหมกปลาดุกหรือว่าแกงป่าที่เราทำให้รู้สึกว่าคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยเราปลูกผักสวนครัวที่บ้านสวนก็มาแจกพนักงานออฟฟิศพอแจกเยอะๆเปิดร้านอาหารเราเอาผักที่เราปลูกมาจากสวนอ่ะให้ลูกค้ามานั่งกินดีกว่าแล้วมันออร์แกนิกอ่ะมันปลอดสารเอามาเสริมให้กับทางลูกค้าเป็น option เสริมแล้วมาที่ภาคใต้เราได้กินน้ำพริกกะปิใต้มันมันอร่อยอ่ะเราเลยคิดว่าอยากให้ลูกค้าได้กินน้ำพริกกะปิที่มันอร่อยอ่ะก็เลยมาเอามาเสิร์ฟเป็นน้ำพริกกะปิทานฟรีให้กับทางลูกค้าเราแค่รู้สึกว่าเราใช้วัตถุดิบที่มันดีมีคุณภาพแล้วก็ทุกอย่างมันออกมาจากความตั้งใจที่เราทำจริงๆออกมาสู่ผู้บริโภคเท่านั้นเองผมว่ามันแค่นี้มันก็อร่อยละ
เมนูขายดี เมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับ
signature ของเราจริงๆแล้วพวกเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนี่ถือว่าจุดเด็ดของเราเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวจากใจคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวออกมาได้ติดตลาดมาก
เนื้อนำเข้าเกรดพรีเมียมเลยที่เอามามาเสิร์ฟและราคาก็ถือว่าเข้าถึงได้ก็ไม่ถือว่าเป็นแพงโดดเกินไป
แล้วเป้าหมายในอนาคตของร้านมองไว้ว่ายังไงครับ
เป้าหมายของเราเนี่ยในอนาคตเอาร้านแบบนี้ไปตั้งหลายๆที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์หรือจังหวัดข้างเคียงต่างๆนี่คือเป้าหมายในอนาคต
ถ้าเกิดมันเป็นไปได้ก็ดี นอกเหนือจากธุรกิจมันจะเติบโตแล้วเรายังมีการจ้างงานเพิ่มด้วย มีโอกาสให้คนได้กินของอร่อยด้วยเนาะเราก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการทำธุรกิจก็ดูตื่นเต้นดีค่ะ
ร้านกินของเราเพจก็ KIN Cafe'&Restaurant ก็กดติดตามมาด้วยนะครับเผื่อมีเมนูใหม่ๆหรือว่าเมนู signature อะไรต่างๆที่เราไปเจอจากภาคต่างๆเอามารวบรวมมาไว้ที่นี่เพื่อมาให้ทุกคนได้ลิ้มลองในกับคนจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันกิน
ร้านกินตั้งอยู่ที่หน้าสยามนิสสันเพชรบูรณ์ตรงข้ามหลังตึกของโรงแรมบุรพาทางเข้าโรงเรียนโคสิตวิทยาขอขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
ลูกค้าที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นกำลังใจมากๆในการทำร้านอาหารของเราครั้งนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาลองชิมนะคะ อาหารที่ร้านกินก็เรียนเชิญนะคะ เรามีหลายเมนูให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยววากิวก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นซึ่งเราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี เมนูอาหารจานด่วนของเราก็ใส่ใจเป็นพิเศษใครอยากมาลองชิม หรือว่าจะเป็นช่วงเย็นอาหารพื้นบ้านนะคะอาหารที่เหมือนกับเราทำกินที่บ้านเราอะแบบน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยโขกมะเขือป่นปลาทูหรือจะเป็นเมนูที่ไม่เลิศหรูมากแต่ว่าก็ รับรองคุณภาพและรสชาติค่ะก็เรียนเชิญได้ที่ร้านกินนะคะ